ลูกว่าพี่ตะกี้
ไม่ไม่รู้ ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณน้ำริงครับคลิปนี้เดี๋ยวปามาแล่ คลาสสิกมังตังอีกคลิปครับ โอ้เราออกไปแล้วดูกันเด็กมาไม่ตันเรา จังกาวหน้าครับป่วยรัดจังกาวหน้า เอาอำเภอจ้าจ้าวิทยานอนกับนอน โอ้ยเก็บตัวเขา พี่น้องเออ น้ำหนักหมาขึ้นปือ ซึ่งก็แก่ขึ้นปือ เห็นว่าเมายี่สิบเดียวกันมากันนะว่าคนได้รบ จะในตักเต็มโอบเลย <laughs> คนขับก็รุนนูพี่ต้นหมากรถเองนะเห็นว่ารถเองมากันต้นหมากรถเองพี่ จากอ่ารถเองกับเองครับต้นหมากกัน แต่จากก้องกับรถก็รุนรุนกันแล้วนะวะ อย่างเวีย ต้องทำเต้นเล่นได้เลยว่ายาวครับ ถ้ากันต้องเต้นมาแต่งดักเต้น <coughs> บอลลุงรับยาที่บอลลุง มีรับยาไหม แบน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  <laughs> ไม่มีแต่ว่า ไอ้ยะ <laughs> ความยาวจ้าเม็ดแปดได้ไหมจ้าเม็ดหกรู้ว่ายาวนะจ้าเม็ดหกแต่มันเก็บแต่ว่าว่ายาว ความกว้างไม่รู้ว่ากล้องไม่ตัดได้ได้แต่เก็บ ตั้มนี่ไม่รู้จ้าเม็ดหกไหม พอจ้าเม็ดแปดตัดตักอ้าที่ไม่ไม่ไม่หล่นกันนะนี่ อันนี้รอบตีร่องครับ รอบตีร่อง รถหนึ่งเซ่รอยนะครับเซ่รอยหกล้อ กาตักร่องกาดินร่อง ไป กันนี้กาเหลี่ยมครับอันนี้อย่างกล้วยรถนี้ถ้าว่าทำที่ไม่แต่งไม่นี่งามกันนี้ รถอย่างเกลี้ยวอย่างกล้วยหมากกันนี้ กันที่น้ำมันนี้นะว่าทำไม่มาเร็วนะวะกันที่น้ำมันนี้ นะว่าก็ทำไม่มาเร็ว ห่วงตายเดิมเลยจ้าเด็กเดิม แต่ power นะว่าเปลี่ยนนะว่าเป็น power เลยแต่ว่าพวงมาลัย เด็กเดิมกวางตายเดิมเครื่องเดิมนะว่ากันนี้รอยได้ห้านะวะ มาแล้ว นะว่ารอยได้ห้ากันนี้ ไม่แน่ใจครับ เร่งอมมุมเดาๆ บ้านเราไม่ใกล้ลงทุนแต่งรถ มัน เหมือนแต่ปากกลางมันบอกว่าไปในป่าปั๊มนี่ ไปก้าวแต่แก็บแก็บไปแต่ไปป่าสวนปั๊มนี่รถมัก เนียนเม็ด แต่งเปลือกันเนียนเม็ด มิจรินดาใจเนี่ย ลงไปนอนบนดินจัดเอ้ากว่าแดง กว่าแดงเล่นตะคืนแล้วครับตะคืนแตกแล้วนะวะ แตกแล้วมาก็ก็อ่ะเรียบร้อย เอารถเปิดมาครับตะเกิดแตกบอล เรียบร้อย ไก่ครับมัน อืมอักเลยอ่ะ เรียบร้อยดี เลี้ยวไม่เละเลยกับรถ แล้วจบนักหน้าพอมาปฏิร้อนเปือนเตะเก็บเก็บ แต่มาแอบตายเปือนอยู่ ถึงบอกต้อยต้อยออกไม่ได้ เนียนปนรถเปือน ตอนนี้แต่เร่งต้องระวังง่ายก็จะเกิดก็ อย่างไหนบ้านต้องตอนแล้ว <laughs> ได้ได้ได้ครับปันนี้ ไหนป้าเด็กเลยไอ้นู้ด่าได้ไอ้กว่าเด็กมึงอย่าโกงมัน ผมกับว่าแรงนี้เราเล่นกันโยกกันคือว่าเล่นเปลือก็ได้ไม่ไม่โกรธ ไม่เมื่อไหร่ก็นู้ ว่าแรงมันโรผมเป็นเปลือ ป้าเรกเลย ตู้เปิดไม่ได้หรอนะว่าตาคนครับ ต้องไปลงต่างใจ อ่ะไปตูดจกบอกกับรถ บอกกับรถเตียนปอตำเนียนไปตูดไอ้เอิญ อ่ะมึงเตะดังกว้างมึงไปรถมึงกี่เล่มึงมาจอด
มานั่งกูเร็วนี่เอามากันจ้า
มึงเงี้ยได้มึงไปจอดแล้วบ่นี้มึงต้อยต้อยไม่ได้จอดดังหน้าดังต้นต้นเปือนนี้กับรถ
ไม่ยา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 
<laughs>
เอามานั่งกันจ้านี่ อยู่ใกล้แต่ไม่ได้
โอ้มันอยู่หลังเดินเรา รถอยู่หลังเดินไม่ได้เรือ
มาดูกูเด็กกูนี่ไง
เออรถไล่ไม้ตัวเดียวนู้ ไปเลยที่ได้ลมไม้ อะไรวะตัวยาง หัวได้ลมไม้วะได้ลมไม้ยางเอาวะเด้ง อาจารย์หรือถึงนั้นนะมันไม่ใหญ่แล้วกันจามถึงนั้น ไอ้ไรอะ ลมตูถึงนั้นยังไง อยู่ไอ้ไรรถกันนี้ ทำไมตกใจตลอด ลมตูอยู่ตรงกลางด้วย ลมมันไม่ใหญ่จ้ามาถึงนั้นเตะรอลัง พอได้ลมแตกก็มันเรือ ตัวย่างแตก อืมยางแตกแล้วนะวะ ได้แล้ววะเอง ยางแตกแล้ว ไอ้ได้วะ กันจนกับบังยางก็แตกเรียกว่าเม็ดมัน วินก็แดงว่าวินยิงกู
เดี๋ยววันนี้ผมจะลงมาเอาไปให้นักเดียว ยังกับเดียวเดียวเลย
เอาเปลือเรากูใส่ดินอะไรแล้ว
เล่นได้แล้ว
<laughs> ยางแตกยางแตกก้มเหนือได้ลมแตกกันเดี๋ยว ตักดินเฉยๆเลยยางแตกเฉย เออเจือเลยตักดินอยู่นี่ ตักดินไม่ได้ทำอะไรเลยในยางแตก แต่ว่าพอตักตักดินเด็ดไม่ทันไหนตักเต็มอยู่ในเม็ดมัน อันนี้พอตักตักยางแตก
กับยอดเราตัวนี้นะ มัน
ถ้าเกิดได้เรียนไม่แล้วไปรุ่นก็ก็ จอดไม่ได้วิ่งเลยพอตักดินเนี่ยนะแตกแล้ว